จดหมายรักจากคนในใจของคุณ ที่รัก ฉันอยากให้ความสัมพันธ์ของเราเนี่ย กลับมามีชีวิตชีวา อีกครั้ง เธอรู้ไหมว่า วันที่ไม่มีเธอ ความสดชื่น ความมีชีวิตชีวาของฉัน มันลดน้อยถอยลงไป เพราะเธอ เพราะมีเธอ ฉันถึงรู้สึก ถึงความสดใส ถึงความมีชีวิตชีวา ในชีวิต แต่เธอรู้ไหมอะ ว่า ฉันอะ ใช้เวลาหลายต่อหลายปีเลยนะ กว่าที่ฉันจะลุกขึ้นมา สร้างตัวตนของฉัน ฉันผ่านอุปสรรคมามากมาย ผ่านเรื่อง ยุ่งยาก ลำบาก มานับไม่ถ้วน เพราะการที่ฉันเป็นคนอย่างนี้ เจอแต่ความยาก ที่เข้ามาในชีวิต บางครั้งมันก็ทำให้ฉัน ไม่รู้จริงๆว่าจะจัดการยังไงกับความสัมพันธ์ บางทีก็ทำเรื่องโง่ๆ งี่เง่า ทำให้เธอเสียใจ แต่เธอรู้ไหม ในใจฉันอะ มันยังรักเธอเสมอนะ เอาจริงๆบางครั้งที่ฉันทำอะไรงี่เง่าแบบ ไม่เข้าท่ามันก็มาจากความรู้สึกที่ฉันรักเธอ และฉันก็ไม่รู้จะจัดการกับตัวเองยังไง แต่ทุกครั้ง คำพูดตัดพ้อของเธอ ความเสียใจของเธอ หยดน้ำตาของเธอ มันก็ทำให้ใจของฉัน หล่นวูบ และก็รู้สึกแย่ เหมือนกัน รู้สึกดาว